สวัสดีครับ รายการเข็มขัดกระดาษมาสไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมมารีวิวเข็มขัดกระดาษนะครับ ผมทำเข็มขัดโบเซ่นะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ นะครับ หมดนี้ครับ รูปโบเซ่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ใส่ในนี่นะครับ การ์ดนะครับ สองนะครับ สามนะครับ สี่นะครับ ก็จะใส่ในนี่นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ one, two, three, four. เต้น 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 โบเซ่ ก็จบแล้วครับ สวัสดีครับ